สวัสดีค่ะ ชื่อร่มนะคะ ร่มฉัตร ธนาลาภพิพัฒน์ค่ะ คนจะชอบเรียกว่าครูร่มค่ะ เป็น Acting Coach ในหนังเรื่อง Face of Anne ค่ะ คือจริงๆเราเรื่องนี้พี่คงเดชแบบเขียนไว้นานมากแล้ว เราตั้งแต่แบบเคยทำงานด้วยกันโปรเจกต์เก่าๆอะค่ะ ก็เคยได้ยินจากพี่ทองดีว่ามีโปรเจกต์หนึ่งที่ตัวละครเยอะมาก แต่ยังไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร แล้ววันหนึ่งก็ได้รับโทรศัพท์จากคุณทองดีนะคะ บอกว่าเออมีโปรเจกต์หนึ่งที่ชื่อ Face of Anne อยากให้มาช่วยอะค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการทาบทามจากพี่คงเดชแล้วก็พี่ทองดีค่ะ ก็ตอนแรกที่ได้อ่านบทนะคะ ความรู้สึกแรกเลยคือ ว้าว แบบเยอะเนอะตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็มีความแบบค่อนข้างซับซ้อนทั้งทางตัวละครแล้วก็วิธีการเล่น ทั้งสำหรับตัวนักแสดงเอง แล้วก็บทบาทที่เขาต้องได้รับ การแสดงแบบ thriller โดยส่วนตัวเรารู้สึกว่า thriller มันจะมีความ ใหญ่กว่าในชีวิตจริง มันจะไม่มีหรอกที่เราจะถูกแบบไล่ล่ากันอยู่ทุกวันอะไรเงี้ย แล้วก็ไล่ล่ากันอยู่ตลอดเวลา หรือว่าเราหายใจไม่ทั่วท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นนั่นคือวิธีการหรือสไตล์ของพวก suspense thriller นะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าวิธีการของมันคือทำยังไงให้ให้นักแสดงรู้สึกว่าอยู่ใน emergency หรือ urgency อยู่ตลอดเวลา
รีบหนีเร็ว อยู่ที่นี่มันอันตรายนะเว้ย เราจะรู้ได้ไงว่าเธอพูดความจริงอะ
ก็กระบวนการในการทำหนังเรื่องนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามัน challenge ในทุกแบบทุกด้าน มันท้าทายเราในทุกๆด้าน เราถ่ายทะลุโควิดกันนะคะ มันไม่ง่ายเลยตั้งแต่ก่อนที่โควิดจะหนัก จนถึงช่วงที่แบบโควิดหนักจนเราจะต้องแบบหยุดถ่ายกันไป แล้วช่วงที่หยุดถ่ายมันก็ยากสำหรับนักแสดงที่จะมาจูนกันติด ถ้าพูดถึงซีนที่เรารู้สึกว่ามันรวมดาวแล้วมันมีความยากมันคือมันคือซีนแบบเปลี่ยนหน้า มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้ว บางทีอะตอนที่เราอ่านบทเราก็จะแบบเดี๋ยวตอนนี้อยู่ที่ใครแล้วนะ <laughs> ตอนนี้คนไหนพูดนะอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยยากยากมากๆตอนตอนที่ทำแล้วก็เป็นเป็นซีนที่พี่คงเดชให้ให้เวลากับตรงนี้มากๆ แล้วก็กลับมาทำซ้ำอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะสำหรับร่มแล้วร่มรู้สึกว่าแอนคือตัวแทนของเด็กในยุคสมัยปัจจุบันที่เขาจะต้อง ต่อสู้กับสิ่งที่เข้ามาเร้าเขาในชีวิตประจำวันในแต่ละวัน แล้วก็บางคนก็อาจจะ strong พอที่จะดิวกับสิ่งที่เข้ามา แต่บางคนก็อาจจะไม่ จนมันนำไปสู่ การเดินทางของสิ่งที่ตัวละครแอนไปเจอ
เชื่อหมอแม่งทำอะไรกับหัวพวกเราวะ เราเคยเป็นเธอมาก่อน นี่พวกเราทั้งหมดคือแอนเหรอ
ถ้าพูดถึงซีนที่เรารู้สึกว่ามันรวมดาวแล้วมันมีความยากมันคือมันคือซีนแบบเปลี่ยนหน้า มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้ว บางทีอะตอนที่เราอ่านบทเราก็จะแบบเดี๋ยวตอนนี้อยู่ที่ใครแล้วนะ <laughs> ตอนนี้คนไหนพูดนะอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยยากยากมากๆตอนตอนที่ทำแล้วก็เป็นเป็นซีนที่พี่คงเดชให้ให้เวลากับตรงนี้มากๆ แล้วก็กลับมาทำซ้ำอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเลือกได้อยากจะเป็นแอนไหน ก็อยากจะเป็นแอนแอนแบบเซียงเซียงมั้ง แอนแบบที่ ที่เราไปอยู่ในโลกของของความสดใสอะ ที่ที่มีความสนุกสนานอะไรเงี้ยจริงๆเราอยากพูดถึงทุกแอนนะคะเพราะว่าทุกแอนแล้วเขาก็มี challenge ของเขาในการทำงาน แล้วก็ทุกคนก็ค่อนข้างที่จะทำ character มาตั้งใจมากๆแล้วก็กระโจนลงไปแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเป็นแอนรู้สึกว่า Face of Anne ให้ให้วิธีคิดในการทำงานของเรา ในเชิง หน้าที่การทำงานเวลาที่ต้องทำกับนักแสดงที่ที่เยอะจริงๆแล้วก็มีความแตกต่างกันจริงๆแต่สร้างให้เขามีลมหายใจเดียวกันถ้าคนที่ชอบแบบงานจิตวิทยาเราว่าอันเนี้ยสนุกมันมีอะไรให้ตีความเยอะมันมีตัวละครที่เป็นตัวแทนอะไรหลายๆอย่างในเรื่องเราว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบเราได้จากในเรื่องว่าเอ้ยอันนี้มันมันคืออะไรในชีวิตของตัวละครตัวนี้แล้วมันคืออะไรในชีวิตของเราถ้าเราต้องมาเปรียบเทียบหามันในตัวเรา ก็ไม่อยากจะฝากหนังเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าอยากให้คนไทยสนับสนุนหนังไทยอยู่แล้วนะคะแล้วก็หนังเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่หนังรักหนังผี หนังที่มีในตลาดทั่วๆไปแต่ว่าความสนุกอ่ะมันควบคู่ไปกับความซับซ้อน กับตัวละครที่เราว่ายังไม่มีหนังเรื่องไหนแบบทำมาก่อนอยากให้คนดูไปดูกันเยอะๆค่ะ